ไปต่อกันที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะตรวจสถานศึกษาในสังกัดเยี่ยมห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีและค่ายลูกเสือจังหวัดระนองค่ะ ดร.กนกวรรณวิลาวัลย์และคณะได้เดินทางไปยังห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดระนองและค่ายลูกเสือจังหวัดระนองสำหรับห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดระนองยังไม่เปิดให้บริการเนื่องจากกำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินการตกแต่งและปรับภูมิทัศน์โดยรอบ การมาในครั้งนี้เพื่อรับฟังปัญหาและหาแนวทางยกระดับห้องสมุดให้มีความพร้อมในการเป็นห้องสมุดมีชีวิตในยุคดิจิทัลก่อนเปิดให้บริการเพื่อให้เกิดความพร้อมสำหรับรองรับความต้องการ สร้างโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาตลอดจนการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชนในพื้นที่ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าเราต้องตีโจทย์การจัดกระบวนการเรียนรู้ให้ครอบคลุมทุกมิติเพื่อสร้างและส่งเสริมให้ห้องสมุดกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีชีวิตสร้างการเรียนรู้ในยุคดิจิทัลให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมสามารถดึงดูดความสนใจของผู้ใช้บริการทุกช่วงวัยได้อย่างหลากหลายโดยได้มีความร่วมมือระหว่างสำนักงานกศน.กับสำนักงานอุทยานการเรียนรู้หรือ ที เค Park ในการเปิดให้ห้องสมุดประชาชนให้สามารถเข้าใช้บริการระบบ e-library ของ ที เค Park ได้ตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายนเป็นต้นไป อันจะทำให้ประชาชนที่เข้าใช้บริการห้องสมุดประชาชนทุกแห่งทั่วประเทศสามารถเข้าถึง อีบุ๊ก มากกว่า สองหมื่น เล่มนอกจากนี้ได้มอบหมายให้สำนักงานกศน.จังหวัดระนองพิจารณาความเหมาะสมในการจัดพื้นที่ในการบริการที่เอื้อต่อผู้สูงอายุและผู้พิการด้วย หลังจากนั้นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของค่ายลูกเสือตนเพชรจังหวัดระนองโดยกล่าวภายหลังลงพื้นที่ค่ายลูกเสือว่าค่ายลูกเสือจังหวัดระนองบนพื้นที่กว่า แปดสิบ ไร่มาเพื่อติดตามการพัฒนาค่ายลูกเสือและดูสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยตนเองหลังจากที่ได้มอบหมายให้สำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้จัดสรรงบประมาณมายังสำนักงานลูกเสือจังหวัดระนองในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อใช้ในการปรับปรุงที่พักผู้เข้ารับการอบรมและปรับปรุงอาคารอเนกประสงค์ซึ่งเดิมแล้วที่นี่เคยถูกปล่อยทิ้งร้าง ไม่ได้มีการสนับสนุนปรับปรุงใดๆมาเป็นระยะเวลานานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทำให้ที่ผ่านมาการดำเนินงานกิจการลูกเสือต้องไปขอใช้พื้นที่ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบแปด อำเภอเมืองจังหวัดระนองเป็นพื้นที่สำหรับจัดพิธีการต่างๆรวมทั้งเป็นสถานที่อบรมของลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดและบุคลากรในจังหวัดระนองมาตลอด จากการตรวจเยี่ยมพบว่าแม้ได้รับงบประมาณปรับปรุงอาคารและที่พักมาแล้ว ที่นี่ก็ยังมีความจำเป็นอย่างมากในการปรับสภาพแวดล้อม จัดหาสาธารณูปโภคต่างๆ ให้มีความพร้อมสมบูรณ์ ปลอดภัย เพื่อรองรับการพัฒนาผู้เข้ารับการฝึกอบรมลูกเสือเนตรนารี ประชาชน ตลอดจนการจัดอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้พิการ ให้เข้ามาใช้บริการได้อย่างเต็มที่ โดยส่วนหนึ่งอาจต้องอาศัยภาคีเครือข่ายทั้งฝ่ายปกครองในพื้นที่ภาครัฐ ภาคเอกชน และผู้ที่เกี่ยวข้องในการสร้างแบบอย่างของการมีส่วนร่วม รวมถึงจิตอาสา เพื่อฟื้นฟูและร่วมพัฒนาปรับปรุงสภาพแวดล้อม สาธารณูปโภค ตลอดจนบ้านพักของครูและบุคลากรทางการลูกเสือ เนตรนารีและยุวกาชาดให้เอื้อและพร้อมต่อการรองรับการจัดกิจกรรมต่างๆ นอกจากนี้จะให้นำหลักสูตรลูกเสือมัคคุเทศก์ที่เป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ กับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เข้ามาจัดพัฒนาลูกเสือของจังหวัดระนองอย่างเข้มข้น เพื่อให้มีทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจ เพื่อสร้างรายได้ รองรับนักท่องเที่ยวและเป็นใบเบิกทางในการเป็นมัคคุเทศก์อาชีพต่อไปค่ะ